กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Chronicle by Bonfire Gathering กับผม NT Channel คลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็มีทั้งตัวละครใหม่มานะครับผมรวมถึงสัตว์เลี้ยงใหม่มาไอ้ต้องบอกคู่หูละกันนะครับผมเพราะว่าเขาเป็น Mystery Man นั่นเองนะฮะตัวละครระดับ SSR เลย และสิ่งที่เราจะพลาดไปไม่ได้ก็คือตัวละครใหม่ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือน้องฟูบุกินั่นเองนะฮะตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่ามี debuff นะครับที่สามารถเอาไปแปะให้กับเป้าหมายได้ด้วยนะครับผมพอเป้าหมายโดนปั๊บเพื่อนๆก็จะรุมกระทืบไอ้ตัวนั้นได้เลยนั่นเองนะจ๊ะแต่ส่วนตัวถ้าเพื่อนๆนะครับผมไม่รีบใช้งานน้องเขาก็ไม่จำเป็นต้องรีบหาน้องเขาก็ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วน้องเขาก็อาจจะได้ใช้ในอนาคตมากกว่าตอนนี้ละกันนะครับผมโอเคแต่ถ้าถามว่าสุ่มมาปั้นสำหรับในกิจกรรมของเขาเองได้ไหมก็ได้นะเพราะว่ากิจกรรมของเขาเองนะครับผมนะตอนนี้ก็จะเป็นไอตัวละครตะลุยบ้านผีสิงนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูลองไปดูคลิปที่มุมขวาตอนนี้ได้เลยนะฮะเราลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละกันเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราพาไปสุ่มกันดีกว่าโอ้ยเนื้อเรื่องถ้าใครอยากจะมาเสพเนื้อเรื่องสามารถมาเสพเนื้อเรื่องกันก่อนได้นะครับผมร้านค้าแรกของก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับมีตัวละครให้แลกคือ20เศษเลยนะแล้วก็จะมีตั๋วสุ่มตั้ง5ใบนะครับผมบอกเลยว่ามาจัดกันได้เลยนะครับและรวมถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับเกือบลืมไปเลยก็คือหีบสมบัตินะครับสำหรับตรงนี้ก็คล้ายๆกับกิจกรรมของซัมเมอร์เลยนะครับก็เอาใบผีวิญญาณตรงนี้มาแลกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมถ้าถามว่ากด reset ตอนไหนนะครับผมแนะนำว่าให้แลกของที่เราพึงพอใจนะครับผมแล้วก็กดได้เลยนะครับเราสามารถกดของ ถัดไปได้ด้วยนะครับโดยที่กดมุมขวาตรงกลางเห็นปะเราสามารถกดดูได้นะครับผมว่าของข้างในเนี่ยจะมีอะไรในอนาคตบ้างนะครับผมเผื่อคนเล่นใหม่ยังไม่เห็นแล้วก็ยังไม่รู้ไงโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยละกันนะครับเริ่มที่อย่างแรกเราพามาสุ่มฟุบุกิกันก่อนเลยขออนุญาตเปิดเสียงสักครู่มาครับผม 1,200 เพชรนะฮะประเดิมไปก่อนเลยครับ ไป เราอาจจะไปไวกันนิดนึงแล้วกันนะครับผมเพื่อแบบว่าเกมจะใจดีกับเราหรือเปล่านะฮะ <laughs> การถลุงเพชรในครั้งนี้ต้องมาเริ่มดูกันครับผม skip ไปเลยครับผมแบบไม่รีรอนะครับเพราะว่ามันไม่ลุงนะฮะ ไปกันต่อเลยครับเอลกะมานะครับโมโมะก็มาด้วยเป็นตัวละครเพิ่มแต้มสำหรับกิจกรรมนี้เหมือนกัน มาครับผมกดค้างไปเลยครับมาไหมมาไหมปล่อยนิ้วเข้าไปครับผมมาไหมปิ๊กไหมปิ๊กไหมโอ้โหไม่ปลิกครับผม ผมชอบกดค้างมากๆเลยสำหรับการสุ่มนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนๆแบบรู้สึกขัดใจที่ผมชอบกดค้าง <laughs> ไม่รู้ดิมันผมรู้สึกชอบจริงๆนะ มันดูสวยอะมันดูสวยงดงามแท้ๆเจ้าอะมาผมบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่ดูแล้วครับผมเพราะเพชรที่เราเตรียมมาคือเยอะมากๆพอสมควรนะฮะ บอกเลย เราไม่ได้เตรียมมาแบบน้อยๆอะไรทีเดียวเชียว ยังไงครับจะได้หรือเปล่า2ดาวเป็น3ดาวได้เหมือนกันนะจ๊ะ40 ครั้งในการการันตี3ดาวถ้าออกก่อนจะดีมากๆแต่ถ้าไม่หลุดเลทจะดียิ่งกว่าครับผมไปครับ ยังไม่ปลึดครับยังไม่ปลึดเดี๋ยวเราสลับไปสุ่มคู่หูกันบ้างดีกว่านะฮะจะได้แบ่งเฉลี่ยเกลือกันไปบ้าง <laughs> มาครับเดี๋ยวเราสุ่มคู่หูกันหน่อยละกันนะฮะสำหรับมิเทอรี่นะฮะมาไหมแมวไหมกระตุกไหมไม่มาครับผมข้ามไปเลยครับไม่มีแมวก็ข้ามไปได้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่หูใหม่นะฮะรวมถึงตัวละครใหม่เดี๋ยวเราจัดหมดแน่นอนนะครับผมในสำหรับการรีวิวนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันได้เลยนะครับช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะจ๊ะไปครับ สุ่มกันรัวๆไป แมวไหม แมวไหมไม่แมวว่ะหรือว่าเราจะเกลือตลอดไปจริงๆ โอ้โห ผมชอบคู่หูที่สุดนะฮะในกิจกรรมนี้ผมบอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซซึนะก็ตามนะครับผมจะอวยคู่หูที่สุด <laughs> เพราะว่าจากที่ผมไปได้เซิร์ฟญี่ปุ่นมาเนี่ย ผมได้ตัวละครเซซึนะมาสำหรับผมก็ได้ใช้นะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าระเบิดดูหวาขนาดนั้นนะครับผมสู้คู่หูใหม่ไม่ได้นะ คู่หูใหม่ได้ใช้มากกว่าครับยังไม่มาจริงๆว่ะ อันนี้คือผมพูดแบบไม่รู้เลยจะพูดอะไรแล้วในเกมนะเฮ้ยเกม ฉันไม่รู้จะพูดอะไรกับแกนะขอสุ่มหนึ่งครั้งไปก่อนครับแมวไหม เผื่อสุ่มแบบของเติมมันจะดีขึ้นแต่ความจริงคือการมโนไปเองครับผม มาครับ25ครั้งเพื่อการันตีครับผมช็อตนี้25ครั้งเพื่อการันตีครับ ไม่ได้ครับผมน่าจะการันตีแล้วซึ่งถ้าการันตีเนี่ยผมขออนุญาตเลยนะ GM นะ อย่าหลุด rate ให้ผมเลยผมขอแค่นี้พอนะฮะ GM ผมจะไม่ขออะไรคุณแมวมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม ขอนะฮะอย่าหลุด rate พอแค่นั้นเลยผมไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น ขอหลายตัวเลยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าเราการันตีแน่นอนนะฮะมาโหหนึ่งตัวเองว่ะทุกคน โอ้โหเดี๋ยวเรา skip ไปเลยละกันนะครับผม1 2 3ครับผม ผมว่าแล้วไง ผมว่าแล้วไงมันมีลางสังหรณ์ไง ผมคิดว่าอยู่แล้วมันต้องหลุด rate ให้ผมไงแล้วก็ไปกันต่อครับผมอีก80ครั้งนะฮะเพื่อ SSR อีก1ตัวครับผม ไปครับกดแบบไม่ต้องรีบคิดอะไรเลย โอ้โหไอ้บ้าเอ่ยไปครับผมเปลี่ยนไปสุ่มคู่หูต่อนะครับเฮ้ยตัวละครต่อครับผมพูดผิดนะมา ไปครับ โอ้โหพี่เจ้าเตรียมมาเริ่มหวั่นๆนะฮะเริ่มหวั่นๆแล้วช็อตนี้ <laughs> ผมเริ่มหวั่นๆแล้วว่ะทุกคนนะ โอ้โห นี่คือแบบเราสุ่มแบบไปไวสุดๆแล้วนะเนี่ย24ครั้งครับทุกคน เพื่อการันตีแต่ที่บอกไปเมื่อกี้เลย อย่าหลุด rate จะดีกว่า มาไหมมาก่อนไหมล่ะโอ้โหไม่มาจริงว่ะเฮ้ยคือแบบเราทำบุญไปหมดแล้วเหรอหรือไงครับบุญที่เราทำไปหมดแล้วใช่ไหมหืม GM เนี่ยบอกเราสิ GM หรือยังไงครับเพื่อน ยังไงครับ คือจะไม่ให้เราจริงๆเหรอ ยังไง มา ปึ๊บหรือว่าเราต้องรอเกมรีก่อนวะเนี่ยเกมมันรีตอนเที่ยงใช่ไหมตอนนี้เราอัดคลิปตอน 11 โมงนะทุกคนนะ เหลือจะเชื่อจริงๆ โอ้โห อีก4ครั้งครับผมเพื่อการันตีนะฮะเดี๋ยวเราสุ่ม1ครั้งไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปครับ กดไปเลยปิ้งเรียบร้อยครับผมไม่ออกฮะ มา เราไม่สนละเรามาต่อเลยแล้วกัน10 ครั้งครับ ขอนะ GM นะไหว้แหละไหว้แหละ จะหลุดเลท2ตัวเพื่อการันตีแน่ๆครับมา ลุงแน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะมันการันตีแล้วเว้ยเอ้ย จะบ้าตาย มา ขอ2ตัวได้หรือเปล่า กลัวไงกลัวมันหลุดเลทครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมเคยการันตีตอนนั้นไปหรือยังนะครับโอเค1ตัวอีกอะ โอ้ยอย่าซ้ำรอยได้ไหมอย่าเหมือนคู่ได้ไหมอะ มาครับ มาอย่านะสกิเซ็กซินสวยครับผมเรียบร้อยนะฮะได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวละคร
敵でも滅してみせよう。
ซิลเวีย ไอไปกันต่อครับทุกคน ไปกันต่อ <laughs> ไปกันต่อ ไปกันต่อ แมงเอ๋ย โอ้โหเฮ้ย2ดาวเป็น3ดาวได้เพื่อนทำให้ดูหน่อยดิเร็วๆ เกมเพื่อนคนดูเขาอยากเห็นกัน โอ้ตอนนี้เพชรเหลือ20,000กว่า <laughs> โอ้ย เซซึนะแกไม่ต้องมาแล้วมั้งฉันว่าแกน่าจะต้องพักยาวๆว่ะเพื่อน แกน่าจะไม่ได้เห็นในไอดีเรานะตอนนี้นะ แกน่าจะไม่ได้เจอในไอดีเราแน่ๆเลยนะจ๊ะ ไปครับผม900ครับ ไปครับ แม่งเกลือทั้งสองอย่างจริงว่ะทั้งคู่หูทั้งสัตว์เลี้ยงเลยทั้งตัวละครหาอะไรหมดแล้วนะลิ้นพันไปหมดแล้ว แม่งเอ้ยแมวมาทุกคนได้ยินเสียงแมวอย่างนี้ขอบคุณครับ GM ที่ยังเมตตากันอยู่ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม Mystery Man นะฮะโอเคเลย เดี๋ยวเรารีวิวครับผม ขอบคุณ GM นะฮะที่ยังเห็นใจเพชรเราอยู่กราบขอบคุณมากๆตอนนี้เหลือ20,000แล้ว GM บอกแกเตรียมมาเยอะอย่างนั้นเหรอ ฮะ แกเตรียมมาเยอะเหรอ ไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวเจบอกไม่ต้องกลัวแกโดนแน่นะฮะ <laughs> โอ้2ดาวมาน้อยนี่เราลุ้นแทบไม่ได้เลยวะคือ2ดาวมาเยอะเราก็อาจจะลุ้นที่แบบว่ามันหลุดเลทไงทุกคนนะอะไรทำนองนั้นนะครับ มา3ดาว3แม่งเอ้ย มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งนะฮะผมว่านะฮะแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวผมจบผมขออนุญาตรีเกมสักครู่แล้วกันนะครับผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆมาครับทุกคนเรารีเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อีก33ครั้งการันตี3ดาวแน่ๆแต่ขอออกก่อนได้ไหม ฮะ ออกก่อนเถอะมาลุงจบไปนั่นแหละทุกคนจบจริงๆจบชีวิตครับผมตอนนี้ <laughs> ฟูบุกิแกมากับเกลืออย่างนั้นเหรอเพื่อน ไปต่อครับผมโหแม่งกูไม่น่าพูดตอนแรกเลยว่าเตรียมเพชรไปเยอะ โอ้โหหมดเลยทีนี้ ว้าวุ่นเลยครับทุกคนนะ โอ้โห ข้ามไปครับ2 ดาวมาเยอะก็ไม่เห็นเคยจะเป็น3ดาวให้เราเลย ทำไมคนอื่นอ่ะเป็นบ่อยๆเนาะกับเรานี่ไม่เคยจะเป็นหรอก กับเรานี่ไม่เคยจะเป็นเลยนะฮะ3ดาวเป็น2ดาวเอ้ย2ดาวเป็น3ดาวสิโอ้ย แม่ง ร้อนก็ร้อนนะทุกคนนะหัวก็ร้อนนะครับตอนนี้ใจก็ร้อนอีกต่างหาก โอ้โห โอเคครับทุกคนการันตีจนได้ครับผม เจอกันเถอะเกมนี้อย่าได้เจอกันอีกเลย ไป3ดาวครับมาแน่ฟุบุกิ จบ เรียบร้อยครับผมยังไงก็ต้องได้นะฮะแต่ขอสัก2ได้ไหมล่ะ ถ้า2น่ะถือว่าแบบถือว่าเราจบกันได้สวยแต่ถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละครับผมขอบคุณ <laughs> เรียบร้อยครับผมถ้าหลุดเหล็กอีกนี่ผมฟ้อง GM แล้วนินจ้า ก็เป็นนินจาฝึกหัดนะครับผมของตัวละครซึซึนะนะน่ารักมากๆเลยผมบอกเลยนะฮะคู่หูคู่นี้นะครับ เนื้อเรื่องโคตรฮาผมบอกเลยเนื้อเรื่องดีมากนะฮะลองไปติดตามกันได้นะครับผมถ้าใครชอบเสพเนื้อเรื่องนะฮะผมบอกเลยว่าชอบแน่นอน โอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเยอะมากๆเลยละกันนะจ๊ะและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.